เจอดอกไม้ก็เอา
สวัสดีค่ะ
ไป FC
สวัสดีค่ะ
เราเข้าป่าหา
อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาหาเห็ดกัน
เข้าป่าหาเห็ด เต็มกระป๋องนี่พอนะ FC โอ้นี่แหละ
นี่ไงใบโกงอีสาน
อีสาน เราต้องเอาลองใช่ไหม
ต้องเอาลงกับตะกร้า เราต้องลงตะกร้า
ต้องลองตะกร้า
เพราะว่าเราไม่มีกระต่าแล้วเราต้องเอาอันนี้มา ป้าไทยบ้านบอกว่าตอนมาหาสองแสบ เจอเห็ด
เจอเห็ดนะคะ
ตรงนี้นะคะ ก็เลย
เราก็จะมาหานะ
ก็จะมาอีก
ไป
มาอีกไปเราไปดูกัน
ดูกันเลยแล้วเข้าป่ากันเลย
ไป ไหน เจ้าจะพาค่อยไปใส ป้าไทยบ้าน
นี่แหละเข้าไปเลาะๆนี่แหละเรา
นี่ไง
นี่แหละ
เห็ดอะไรนี่
ฮะ
นี่
จ้า
เห็ดอันนี้กินไม่ได้ ค่อยรู้แล้ว
ก็เหมือนนี่นาเราน่ะแหละเห็ดเอง
เห็ดพี่เบื่อ ไป เราพักเที่ยงนะคะ เราก็เลย
พูดเพราะดีไหมล่ะ
แวะมา
พูดเพราะ
ไหน
คนเมื่อกี้เนี้ย
พูดเพราะว่าเป็นลูกสาว
นะ
ลูกสาวตะโกง
อืม
ลูกสาวแก
อืม
ที่อ้ายเขาน่ะนะคนผู้ชายนะ
เหรอ
เป็นพี่เขา เขาก็เลยบอกว่าหาอัน มาหาโรถเราว่าอยู่เลยหาโรถน้องสาวค่อยละอันนั้นก็ดีแล้ววะ ที่เราบอกเรานะ
มันจะเป็นเห็ด
ไหนบัดนี้เขาสิเอาใส่มาเคลียร์บัดนี้
มีดไงที่เราเอามา
มีนี่เหรอ เราต้อง
แล้วก็หาเลาะๆตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะหลงป่า เพราะเราไม่เคยเข้ามา ดูนะ จะเข้าหาไปนะคะจะเจอไหม
จะเจอไหมเสียงนกเสียงกาก็ร้อง
เจอเลยเราเข้ามาถึงเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเมื่อเช้าให้ชวนป้าดาป้าดาไม่ว่าง เลยมาสองเถ่า
เจ้าฉันก็ไม่บอก
วันนี้เวรครับป้าดา ป้าดากับแอนวันนี้เวรป้าดา วันพุธ
โอ้ เดินของเข้า
จะเจอไหมจะได้ไหมจะเห็นบ่บ้านนี้เห็ดมาเสียงดวง
มาดูมาดู
จะหมานไหมนี่จะมือคือเขาบ่เน้องบัดนี้
ตอนที่เราไม่ตั้งใจมันก็หมาน ตอนที่เราตั้งใจมา
วันที่เจ้าละมาหาสองแสบจะเจอที่ไหน จะเจอหม่องใด
พูดเลย นี่แหละเราจะเดินไปหาตรงนั้น
มาตามหาสองแสบจะเจอเห็ดป้าไทยบ้าน
วันนี้ตั้งใจจะมาหา จะเจอไหมเนาะ
โอ้ ป่าก็ลึกนะคะ FC ถ้าออกไปทะลุไปนี่นั่นหลงเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าอยู่ไกลกันนะคะ ป้าไทยบ้านเลย ถ้าอยู่ไกลกันเราจะหลงได้เฮาเนี่ย มันเป็นป่ามืดลึกมากนะคะ FC โอ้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  เครือโอ้บังเด้อบังแตนเด้อ
อืม
แตนเยอะได้
เดี๋ยว
ถ้าป่าแบบนี้นะบ้านค่อยแตนมันเยอะ ตรงนี้บ่มันแม่นบงนี่บ่เจ้าหาเจ้าได้นะ
ใช่ตรงนี้
ก็เห็นเจ้าเอาตรงนี้แหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่บ่
ไปเดินออกไปตรงเดินออกไป
ฮะ ไม่ใช่อยู่หอนไม้นี่บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่นบ่มองได้สะ
เออเดินออกมาไปข้างหน้าเนี่ยเดินไป
ฮะ
เดินไป
นั่นไปอีกบ่นี่ไงต้นอีโลกนี่ กินได้แล้วนี่
ได้ ย่าก็อย่าเพิ่งถ่ายไป
ต้นอีโลกนี่
stop ไว้มั่ง
บ่
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เหรอ
เดินเข้านี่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 
นี่ไง เจอแล้ว
นายเห็นไหมเยอะแยะเปิดกล้องดิเปิดกล้อง
นี่ไงนี่นี่
เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยว
มีเลยนะ
นี่เลยเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้ว
หนูบอกแล้วมันเจออยู่ตรงนี้
เจอแล้วเห็ดอู้
ว้าวว้าวว้าวหนูบอกแล้วมันเจอ
ไปเว้ย แถวนั้นด้วยนะนั่น
นี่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 ใกล้ๆนี่
ไปในบ้านลอกหน้าเจ้าน่ะ
นี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
โอ้ดูว่าจะตั้งกล้องไม่ตั้ง
นี่เห็นไหม หนูบอกแล้วมันเจออยู่ตรงนี้
เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่เคลียร์
เคลียร์เคลียร์ โอ
นี่ตรงนี้แหละมันออกเป็นป่าย่า
้ มันออกเป็นป่าเลยเนาะ
นี่เดี๋ยว
พี่น้องเห็ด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  เขาต้องเอามีดออก
ได้มาตั้งกล้องตรงนี้ตรงนี้นะ
นะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
ตั้งเลยตั้งเลย
ต้องเอากล้องตั้งไว้เนาะ ถ้ามันกล้องมันโอ้ยพี่น้อง stop ไว้ ค่อย stop ไว้ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ <laughs> เห็ดเจอแล้วเห็ด
นี่ค่ะวันนั้นเราก็มาเจอตรงนี้ไง เราจะจ่าด้วยนะ
แล้วชุดเจ้าหาต่อไปอีกไหม
ฮะ
หาต่อไปอีกอยู่บ่หรือไม่ได้หาต่ออีกได้ เอาแค่ตรงนี้แล้วก็อย่าเลยบ่ ก็พากันไปเลยใช่ไหมตามหาหมาอีกใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินเข้ามา ด้านในก่อน ว่าจะเจออีกไหม เห็ดนี้มันจะออกเป็นป่าๆไปนะคะ FC มีอีกไหม
อยู่ตรงเย็น
อืม ไหน
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันแค่ป่าเดียวนะบอกป้าแถวบ้านมันไม่มีอีกบ่
นะ วันนั้นหนูก็มาเจอตรงนี้เหรอ
เจอแค่นี้ใช่ไหม ดูป้าไทยบ้านค่ะ
เคลียร์เคลียร์ไปมันก็เห็นเลย
เคลียร์เคลียร์ไป
อ้าวนี่นะคะคือ เห็นแล้วก็ดีใจนะทิ้งหมดเลยนะกระโปรงกระเป๋า
เออ <laughs> ทิ้งหมดเลยกระโปรงกระเป๋า
เลย
เจอแล้วเห็ด เจอเห็ดแล้วนะคะ โอ้ยมีดข่อย เคลียร์เคลียร์ เห็ดเห็ด มางเดียวแบบนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อีกดอกนึง
ยังไงอีกย่ามีไหม
ไม่มี เจอดิแหละ
หาไปเรื่อยๆใจเย็น
เจอสองดอก ดอกเดียวสองดอกไป หาไปเรื่อยๆมันได้ก็เต็มตะกร้า หาไปเรื่อยๆพี่น้อง เคลียร์ ใช้ตะกร้าค่อยไว้ ยุงก็เยอะนะคะ เห็นเจอไหมป้าแถวบ้าน เจอไหม ได้แค่นี้บ่วาสนาเฮา เขาไปได้เต็มถุงเต็มถัง บัตรเฮามาได้แค่นี้บ่ เขาไปได้เต็มตะกร้าป้านอย่างภาษาน่ะได้เต็มตะกร้าเต็มกระดง มันเฮามาบ่ได้ซ้ำนี่บ่ หึ มอง ตะข่ายเขาใส่อะไรโอ้อันนั้นด่างเขาใส่นก ด่างเขาใส่นก ที่ลอกอันนี้ มันโหยแล้วพี่น้องเอ้ย มันโหยแล้ว เจอเห็ดเท่า เห็ดเท่า เห็ดเท่า <laughs> วาสนาเห็ดเหี่ยว <laughs> โอ้ยแต่เป็น แต่อีโตนข่อยเนาะพี่น้อง เจอเห็ดเท่าเห็ดเหี่ยวดอกเดียวคอหลอก วาสนา ข่อยก็คนอีสานมีการมีงานก็ต้องหาเห็ดหาหอนไป เรื่อยๆนะคะพาคนไทยมาหาเห็ด ไปที่บ้าน ไปไหนแล้วนะ อย่าไปไกลเด้อ หลงกันเด้อ ป่ารกขนาดนี้นะ ไป อย่าออกไปไกลเด้อ ได้แค่นี้ก็ว่านี่แหละนี่ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ในข้างจอมปลวก โอ้ย ยุง เออ ยุงปัน อันนี้เลย ยุงปันอันแมงเม่า บาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ ดอก ป้า ไป ไป ไปที่บ้านยุง ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ เจอดอกเถา เห็ดผึ้งนี่แหละ แต่ดอกน้อยๆ เล็กๆ โอ้ ไป ไม่ได้แล้ว ไหน จะเอาให้เต็มตะกร้าเลย ยังไม่เต็ม นะ โอ้
ไม่ได้
ของย่าก็ได้หน่อยหนึ่ง เอ้า มันคือเลโก้โลกีเฮาเถอะนะ เหมือนเจ้าเลโก้เลยนะ
เหมือนเลยนะ
เออ เหมือนเลย ไป ไปป่าโน้น ไปหาอีลอกปะ ฮะ อะไรนะ อะไร ไอ้ปุ๊เหรอยัง ไอ้เปี้ยมันโทรหาว่าสิเจ้าอยู่สิเลอ มันว่า เขาว่ามาหาเห็ด ว่ากันเยอะมาหาก็มาเด้อ มาหานะ ถ้าอยากมาหานำเดียวก็มา อันนี้โอ้ย เฮาไม่ได้ดอกแถวนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชิกกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ